สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดอ่าวันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังบางนาครับนะติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะ อ่าจะพามาดูอ่านี่ด้านหลังครับ TOYOTA Camry ครับนะ สองจุดศูนย์ G เกียร์ออโต้ครับ เครื่องยนต์เบนซินนะปี สองพันยี่สิบ ครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าครับผม สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ TOYOTA Camry ครับ สองจุดศูนย์ G นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะเบนซินครับรุ่น G เกียร์ออโต้ อ่าเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีดำ อ่าผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถเข้ามาหลายคันเลยนะครับก็ มาถ่ายให้ดูสักหนึ่งคันนะตัวนี้เป็น น้ำมันล้วนนะครับ สองจุดศูนย์ สีดำครับรถเข้ามาอ่าเป็นสีดำ เกือบทั้งหมดเลยครับนะมีสีขาวเข้ามาแค่คันเดียวเองนะล็อตใหม่นี้นะครับ สองจุดศูนย์ G นี่น้ำมันล้วนครับ นะ มีเข้ามาประมาณ สิบห้าคันนะครับ สำหรับ สองจุดศูนย์ G นะครับก็รถยนต์เป็นสีดำนะครับ ก็ จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเห็นรอยขนแมวนะครับเยอะเลยนะ ก็ทำการแก้ไขให้นะครับขัดทำความสะอาดก็หายแล้วนะ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสอง กิโลเมตรครับนะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันครับ ปุ่ม push start นะ ฝากระโปรงฝาฝาท้ายนะครับฝาน้ำมันเป็น ไฟฟ้าครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับเซ็นทรัลล็อก กระจกบานสไลด์เป็นออโต้นะครับทั้งสี่บาน เบรกมือไฟฟ้าครับ เกียร์อัตโนมัติ แอร์ออโต้ครับแยกได้ครับซ้ายขวา นี่วิทยุครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับสีดำ นี่เบาะ ปรับไฟฟ้าครับ ฝั่งคนขับ นี่แอร์ตอนหลังครับนะเบาะ หนังสีดำครับด้านหลังนะ นี่เพดานครับ ยังสะอาดสะอาดอยู่เลย อ่า ฝาหน้านะครับนี่ฝาท้าย อ่าฝากระโปรงหน้าเป็น โช้คนะครับ น็อตฝาหน้านะยังไม่มีรอยครับนะเดิมๆครับน็อตแก้มนี่เดิมๆรถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ฝุ่นจะเยอะนิดนึงครับ นะ คานนะครับนี่รู กลมๆอยู่เลยนะยังไม่มีร่องรอยการชนหนักครับ นี่น็อตฝาหน้านะครับน็อตแก้มนะ นี่ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับไม่มีชนหนักนะ อ่าจะมีอ่าเนี่ยกระแทกจากด้านล่างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทุกคันเลยนะแคมรี่ค่อนข้างเตี้ยนะครับเนี่ยสเกิร์ตหน้าครับนะมีรอย กระแทกอ่าน่าจะเป็นลูกระนาดครับนะ อ่าเดี๋ยว ผมให้ดู อ่านี่เบาะ ปรับไฟฟ้านะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าครับ สำเนาคันนี้ อ่านี่ครับ รถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเครื่องยนต์ สองพัน เบนซิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าครับเจ้าของลำดับที่หนึ่งครับผม ภายในก็ ยังดูสวยๆอยู่นะ นี่ฮะ ก็ได้อยู่ครับไม่ประมาณนี้ ไม่น่าเกลียดครับ อ่าน็อตฝาท้ายเดิมนะครับนี่ ยังไม่มีรอยแกะครับ ยาแนวด้านในนะครับนี่เดิมๆจากโรงงานครับ เครื่องมือนะครับนี่ ยางอะไหล่ครับ ยาแนวท้ายนี่ ยังอยู่ครับผม รถเดิมครับหน้าเดิมหลังเดิมครับ สองจุดศูนย์ จี นี่สวยอยู่ครับนะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคันนี้ ยังมีอีกหลายคันเลยนะครับนี่ ล็อตนี้เข้ามาเยอะเลยครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนี่สีดำล้วนนะครับเลขไมล์ก็ เลขไมล์เจ็ดหมื่น น้อยสุดแล้วนะครับก็จะสตาร์ทที่ เจ็ดหมื่น นะครับนอกนั้นก็จะขยับขึ้นไป แปดหมื่น เก้าหมื่น หนึ่งแสน แสนต้นครับประมาณนี้นะ นี่ สีขาวเนี่ยฮะ สีขาว เข้ามาคันเดียวนะครับตัวนี้ เลขไมล์หนึ่งแสนครับ นอกนั้นจะเป็นสีดำนะครับ นะฮะ ก็ รถไม่ได้มีจอดแค่แถวนี้นะจะมี จอดแถวอื่นอีกนะครับอันนี้ แถวนี้มันเยอะหน่อยนะครับผมก็เลย มาถ่ายไล่ให้ดูว่ามีประมาณนี้ครับ นี่ ก็เข้ามาอยู่หลายคันนะครับ หลายคันเลยอ่ะสนใจ ก็ สอบถามเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ จี Gear Auto นะ รถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมีเข้ามาหลายคันเลยนะครับก็ นำมาถ่ายให้ดูสักหนึ่งคันนะสวยๆครับนะ นี่ สำหรับราคานะครับรถยนต์ ล็อตนี้นะครับเข้ามาราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับนะเป็นสีดำทั้งหมดเลยครับมีสีขาวหลุดมาแค่คันเดียวเองนะครับแต่ว่าก็ไม่หนึ่งแสนนะ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับติดต่อ salepick ครับนะสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะรถจอดอยู่ที่โกดังบางนาครับติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะครับโทรเข้ามานัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Everybody there.